สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ Song3672 และคุณกำลังอยู่กับคลิปไปดูมาแล้วกับ Song3672 นะครับสำหรับวันนี้ ผมไปดูหนังเรื่อง Relic มากลับมาเยี่ยมผีครับ สำหรับผู้กำกับของหนังเรื่องนี้นะครับ คือนาตาลี เอริกา เจมส์ นักแสดงนะครับ เอมิลี่ มอร์ติมอร์ เบลล่า ฮาร์ดโคตโรบิน เนวิน เรื่องย่อครับ เมื่อเอ็ดนาหญิงชราผู้เป็นยายของแซม ได้หายตัวไปจากบ้านอย่างลึกลับ แซมหลานสาวผู้เป็นที่รัก และเคแม่ของเธอ จะได้รีบกลับไปตามหาเอ็ดนาที่บ้านเก่าที่อยู่ในชนบทอันห่างไกล เมื่อทั้งสองไปถึงที่นั่น พวกเธอพบว่าภายใต้บ้านอันทรุดโทรมที่มีความทรงจำมากมายหลังนั้น รอบบ้านยังมีร่องรอยบางอย่างที่แสดงถึงภาวะความเสื่อมถอยของสังขารของเอ็ดนาเต็มไปหมด และหลังจากที่ทั้งคู่ออกตามหาคุณยายที่หายไปจนเกือบถอดใจ เอ็ดนาหญิงชราที่หายไปก็ปรากฏตัวขึ้นมาที่บ้านอย่างลึกลับ การกลับมาอย่างพิศวงของเอ็ดนาพร้อมกับพฤติกรรมประหลาดที่เปลี่ยนไปทำให้สองแม่ลูกเกิดความสงสัยในตัวคุณยาย และเรื่องราวขวัญผวาก็ได้เริ่มต้นขึ้น เมื่อคนที่คุณรักบ้านที่คุ้นเคยไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ พบ เป็นการกำกับเรื่องแรกของนาตีเอริกาเจมส์นะครับที่ได้คะแนน 92% จากเว็บไซต์ Rotten Tomatoes อีกทั้งยังกวาดคำวิจารณ์ดีเยี่ยมจากเวที Sundance Film Festival ร้อนจะเต็มด้วยการดำเนินการสร้างจากทีมงานโปรดิวเซอร์มือทองอย่างเจค กาลิฮาน และสองพี่น้องผู้กำกับโจและแอนโทนี รูโซ สำหรับ ความรู้สึกของผมหลังดูหนังเรื่องนี้นะครับ ผมจะบอกว่ามันเป็นหนังที่ ไม่ได้ใช้ sound โฉงฉางอะไรเลยนะ ใช้ sound แบบธรรมดาเรียบๆเนิบๆมากเลย แต่ปรากฏว่า มันไม่ทำให้เราหลับครับ มันเป็นหนังที่เป็นหนังผีที่แบบเนิบแต่ไม่เหนื่อยนะ แล้วก็เป็นสไตล์หนังฝรั่งอะ่ะ ดูแล้วแบบเอ้ยเราตามดูไปตลอด นะครับ product เนี้ยได้มาตรฐานอยู่แล้วนะครับ อย่างตอนจบเครดิตเนี่ยผมเห็นมีเครดิตของโจรุสโซ่ด้วยแอนโทนีรุสโซ่เลยผมก็อึ้งเหมือนกันโอ้ระดับนี้มาเลยเหรอ โอ้และมีเจคกรีฮาเป็นโปรดิวเซอร์ด้วยครับ ผู้แสดงในหนังตัวคุณแม่ผู้หญิงเนี่ยน่าจะเป็นดาราดังอยู่ คุณแม่คุณที่เป็นคุณยายนะครับ ส่วนอีกสองคนเนี่ยดูน่าจะเป็นดาราที่มีผลงานเยอะ แต่ผมไม่ค่อยรู้จักเป็นการส่วนตัวไง แต่ถามว่าแสดงดีไหมแสดงดีหมดเลยครับ ทุกคนเลย หนังเรื่องนี้ เหมือนว่าด้วยเรื่องของสังขารนะ องค์สามของหนังเนี่ยทำเอาผมอึ้งไปเหมือนกัน ไม่คิดว่าตัวละครเนี่ย จะทำอย่างที่เขาทำในหนังนะ เหมือนกับ หนังบ่งบอกถึงความรักของแม่ที่มีต่อลูกและการสืบทอดเป็นรุ่นๆนะครับ เป็นหนังที่แบบ เรียกว่าได้ 92% จาก Rotten Tomatoes นี่ก็คือเหมือนจะมีคนชอบพอสมควรเลยนะ ค่อนข้างดีเลยแหละ อย่างเราเองเราดูแล้วเรารู้สึกว่า มันดีแฮะ <laughs> ใครที่ชอบหนังสยองขวัญนะครับ มาดูที่ในเรื่องนี้ได้เลย เป็นผีก็จริง แต่ว่าความคลีเช่ไม่เยอะครับ แต่ว่ามัน perfect ทุกกระบวนการนะผมว่าทั้งภาพ ทั้งตัวแสดง การแสดง ถึงแม้จะมีตัวละครหลักแค่ 3 คนเองนะ แล้วก็อยู่ในบ้านหลังเดียว แต่มันไม่น่าเบื่อเลยครับ มันโอเค สมเหตุสมผล ตัวบทก็ใช้ได้นะครับ ก็เป็นหนังที่แบบเหมาะสำหรับคนที่ชอบหนังสยองขวัญนะครับ ซาวไม่ได้มีตุ้งแช่มาให้วุ่นวายเลยครับ แต่น่ากลัวครับ Relic พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ กับ Song3672 สำหรับวันนี้ลาไปก่อน ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจ กับ Song3672 นะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ